สวัสดีครับพี่ก้อย
สวัสดีค่ะ ก็เมื่อวานนี้มี
ครับ
meeting ของ SISB นะคะ อาจจะช้านิดนึงพอดีทางผู้บริหารเขาติด ธุระนะคะ ก็เลยมีการจัด Analyst Meeting เมื่อวานนี้นะคะ จริงๆโทนในในข้อมูลที่ได้รับจากที่ประชุมเนี่ย
ครับผม
พี่มองว่ามันมี negative surprise ละกันในระยะสั้นเนี่ย มันจะเห็นผลกระทบของการเปิด สองสาขาใหม่นะคะ ซึ่งซึ่งในในภาพรวมของการเปิดสองสาขาใหม่เนี่ย จำนวนนักเรียนโดยภาพรวมเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูทั้งสองสาขาโดยรวมเนี่ย มันอาจจะต่ำกว่าเป้าที่ทางผู้บริหารมองไว้เล็กน้อยนะคะ หลักๆมันเกิดจากจำนวนนักเรียนของสาขาระยองที่อาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ ส่วนสาขานนทบุรีเนี่ยก็ถือว่าการตอบรับอยู่ในระดับปานกลาง แล้วก็น่าจะมี opportunity ที่จะเพิ่มขึ้นได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็น concern แล้วถือว่าเป็น negative surprise ในระยะสั้นต่อ earning ของ SISB เนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของ ตัวต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จะมีการบันทึกเข้ามาในช่วง คิว สาม ของปีนี้นะคะ มันจะเป็น one time ก้อนหนึ่งอะประมาณสัก สี่สิบ ล้าน ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากประมาณการของทั้งพี่แล้วก็ของทั้ง consensus นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เลยจะทำให้เห็นทิศทางของตัว earning ใน quarter สาม ปีนี้นะคะ น่าจะมีผลกระทบจาก ต้นทุนที่สูงกว่าปกติ แล้วก็โดยแนวโน้มของกำไรในช่วง quarter สามเนี่ยก็ให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่ถือว่าต่ำสุดของปีนี้นะคะ ส่วนคิว
ครับ
สี่ เนี่ยภาพที่ผู้บริหารให้มุมมองไว้เนี่ยในขาของตัวรายได้เนี่ยถือว่าน่าจะเป็นทิศทางของการเติบโตจากจำนวนนักเรียนใหม่ที่รับรู้เต็มไตรมาสนะคะ แล้วก็มีผลในเชิงบวกของการปรับขึ้นราคาประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนสาขาใหม่เองเนี่ย operation จากในแง่ของการเปิดให้บริการเนี่ยก็ถือว่ายังคงมีทิศทางของ ตัวต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยเข้ามา ตามปกตินะคะ ส่วน one time จะมีอีกไหมเนี่ยเท่าที่พี่ได้ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยอาจจะอาจจะยังไม่ได้มีเพิ่มเติมเข้ามานะคะมัน
ครับ
outlook ของ คิว สี่ เนี่ยก็คงเป็นภาพของการฟื้นตัวจาก คิว สาม ได้นะคะ ส่วนทั้งปีเนี่ยจากประเด็นของ negative surprise ที่เกิดขึ้นจาก one time เนี่ยมันจะทำให้ประมาณการทั้งปี สองพันยี่สิบสาม ของพี่เนี่ยมีdownside ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนของ
ครับ
consensus เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีdownside ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลการดำเนินงานในปีนี้นะคะ ก็หลักๆก็จะให้น้ำหนักว่า short term อาจจะสะดุดนิดนึง แต่ในภาพ long term เนี่ยโดยแผนของการขยาย capacity สาขาเดิม สาม สาขานะคะ ก็จะมีที่ประชาอุทิศ ธน ธนบุรี แล้วก็ที่เชียงใหม่เนี่ยทั้ง สาม สาขาเนี่ยการขยาย capacity เพิ่มเติมเข้ามาอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ที่นั่งเนี่ยยังคงเป็นไปตามแผนนะคะของประชาอุทิศก็จะแบ่งเป็น
ครับ
สอง เฟส เฟสแรกเนี่ยเสร็จละก็ทยอยเข้ามาในช่วงตุลานี้เป็นต้นไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งเป็นชั้นมัธยมทั้งหมดนะคะ ส่วนอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งก็จะเข้าปีหน้า ของที่เชียงใหม่ก็น่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะคะ จะเข้ามาประมาณราวๆสัก สามร้อย ที่นั่ง ส่วนของ อ่า ธนบุรีอาจจะช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเขารอสรุปในเรื่องของการซื้อที่ดิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของธนบุรี ซึ่งปัจจุบันเนี้ยโดยอัตราการใช้ที่นั่งเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะเห็นโกรทค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะ แล้วก็รอสรุปเรื่อง ก็ยังคงผู้บริหารยังคงมองว่าน่าจะเป็นไปตามแผนละว่าที่นั่งอาจจะเข้ามาในช่วงประมาณสักปีหน้า ปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า
ครับ
แต่คงเป็นปีหน้าค่ะ หลักๆก็คงเป็นปี สองสี่ กับ สองห้า สำหรับที่ ที่ธนบุรี
ครับ ถ้ารวมทั้งหมดแล้วตอนนี้พี่ก้อยประมาณการไว้ยังไงบ้างครับ ในแง่ของกำไร
เอ่อ ในเชิงประมาณการกำไรของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ถ้ารวม downside ที่จะเกิดขึ้นใน quarter สามนะคะ outlook ของ second half ปีนี้เนี่ย
ครับ
ที่อาจจะแย่กว่าที่เราคาดไว้เดิมเนี่ย มันจะทำให้กำไรของทั้งปีเนี่ย อ่า ตัวเลขที่พี่ประเมินไว้เนี่ย จะอยู่ที่แถวๆประมาณสัก ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้าน ตี ตี ตีสัก หกร้อย ล้านก็ได้นะคะ อ่าก็จะอยู่ในระดับของ
ครับ
การเติบโตแหละ แต่จะเป็นการเติบโตในอัตราที่ต่ำลงถ้าเทียบกับ อ่า ประมาณการเดิม ส่วนของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย พี่ให้น้ำหนักว่าอาจจะมี downside นิดหน่อยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านค่ะ แล้วก็ผลกระทบในเชิงของราคาเป้าหมายปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อาจจะอยู่แถวๆประมาณราว อ่า downside ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบสอง บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า โดยคำแนะนำในเชิงปัจจัยพื้นฐานพี่มองว่ายังไม่ต้องรีบเข้าลงทุนสำหรับตัวนี้ละกัน ระยะสั้นก็จะมีประเด็นจากเรื่องของ
ครับ
คิว สาม นะคะ Earning น่าจะ drop Q on Q แล้วก็ต่ำสุดของปีนะคะ ส่วนเรื่อง Catalyst ใหม่ๆเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ก็ถ้าดูภาพตามพื้นฐานนะครับ ที่พี่ก้อยวางราคาเป้าหมายปีหน้า สามสิบสอง บาทนะครับ ใช้วิธี ซี ซี เอฟ นะครับ ดับเบิลยู ที ซี แปดเปอร์เซ็นต์ Long Term Growth สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะยังผมคิดว่า ก็มันก็ price in ภาพบวกพอสมควรแล้วล่ะนะครับ ก็ในเชิงกลยุทธ์ก็จริงๆไม่ต้องไม่ต้องรีบเข้าลงทุนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ ให้ ทุกอย่างให้ราคาเนี่ยตอบรับความผิดหวังช่วงไตรมาสสามที่คาดว่าจะต่ำกว่าที่ตลาดคิดนะครับ เราให้ดูภาพเอาลุกนิดหนึ่งว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ตลาดมองภาพไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่ตลาดคิดหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคิดเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับ ซึ่งคิดว่าพี่ก้อยก็ไม่พลาดหรอกนะครับ ที่จะไม่ให้สัญญาณกับ นักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ